สวัสดีค่ะ สุดเศร้าภรรยาครูแบงค์โพสต์ภาพและข้อความหลังยืนยันว่าสามีเสียชีวิตแล้ว จากกรณีครอบครัวประกาศตามหาครูแบงค์ นายฤชากร ใจสันติอายุ 43 ปี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล สันป่ายางหน่อม อำเภอเมืองลำพูนหายตัวไป พร้อมกับรถยนต์เก๋งโตโยต้าสีบรอนซ์ทะเบียนกข 6610 ลำพูน ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา ต่อมาเมื่อเวลา 21:45 น.คืนวันที่ 28 มิถุนายน 67 มีชาวบ้านพบรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีบรอนซ์ทะเบียนกข 6610 ลำพูน จอดอยู่ใต้สะพานต่างระดับ บ้านเขียงขาง ถนนวงแหวนรอบ 2 อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ภายในพบร่างของชายนอนเสียชีวิต ทราบว่าเป็นร่างของครูแบงค์ นายฤชากร โดยครูแทนภรรยาของครูแบงค์เดินทางมาที่เกิดเหตุ และดูศพก็ยืนว่าเป็นศพของสามี จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนำศพส่งแผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่เพื่อชันสูตรต่อไป ล่าสุดครูแทนภรรยาของครูแบงค์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุว่า พ่อแบงค์หลับให้สบายนะ ไม่ต้องห่วงไบโอ แม่แทนจะเลี้ยงดูความรักของเราให้เขาเติบโตมาอย่างดี มีจิตใจที่อ่อนโยนและเป็นผู้ให้ด้วยใจที่กว้างขวาง แก่ผู้อื่นเหมือนพ่อของเขาไม่อยากเชื่อว่าภาพนี้จะเป็นภาพสุดท้ายของครอบครัวเรา ความรักที่อ้ายมีให้น้องจะอยู่กับน้องและลูกเสมอค่ะ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ